เปิดผลงานละครทั้งหมดของพระเอกดาวรุ่งสุดฮอตจากช่อง 3 ภณณวัสน์ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็จะพามาเปิดผลงานละครทั้งหมดของพระเอกจากทางช่อง 3 ก็คือภณณวัสน์นั่นเอง ภณณวัสน์เป็นอีกหนึ่งพระเอกจากทางช่อง 3 ที่ช่องดันสุดๆ และฝีมือการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร สมแล้วแหละที่ช่องดันและเอ็นดู ป้อนผลงานมารัวๆแบบนี้ ที่สำคัญผลงานเรื่องใหม่ที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยมีถึง 3 เรื่องเลย คืองานแน่นมาก นอกจากฝีมือการแสดงที่ดีแล้ว เคมีเวลาร่วมงานกับนางเอกคนไหน ก็กลายเป็นคู่จิ้นที่หลายคนชื่นชอบ แต่จะมีคู่ไหนบ้าง และละครของเขามีทั้งหมดกี่เรื่อง ก็ไปเริ่มกันเลย ก็มาเริ่มกันที่ผลงานเรื่องแรก ก็คือละครเรื่องสายลับจับแอ๊บ เรื่องนี้เป็นคู่ที่ 3 นะคะ ประกบคู่กับซีนปัญญานัทผลงานเรื่องต่อมาก็ยังเป็นพระเอกรองคู่ที่ 3 อยู่เหมือนเดิม ในละครเรื่องเสน่ห์รักนางซิน เรื่องนี้ประกบคู่กับลีนาละลินา ผลงานเรื่องต่อมาเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรก ในละครเย็นเรื่องตาบาปสีชมพู ประกบคู่กับบัวนลินทิพย์ถือเป็นผลงานแจ้งเกิดของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ และกลายเป็นคู่จิ้นที่หลายคนชื่นชอบ ผลงานเรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องเพลิงพรางเทียน เรื่องนี้นะคะ ประกบคู่กับนิชาณัฐนิชา เรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องฟากฟ้าคีรีดาว เรื่องนี้ประกบคู่กับน้ำหวานภูริตา ผลงานเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็คือละครเรื่องพาวมุก เรื่องนี้กลับมาร่วมงานกับบัวนลินทิพย์ ส่วนผลงานเรื่องใหม่ที่ยังไม่ on air มีถึง 3 เรื่องเลย เรื่องแรกก็คือละครฟอร์มใหญ่เรื่องเก็บแผ่นดิน ร่วมงานกับอุ้มอิสยา และไอซ์พานุวัฒน์อีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องคู่เวร เรื่องนี้ประกบคู่กับแพทริเซีย และเรื่องสุดท้ายกลับมาร่วมงานกับนิชาอีกครั้ง ในละครเรื่องสะใภ้สายสตอง ส่วนผลงานที่ไปรับเชิญก็คือละครเรื่องหน่วยลับสลับเลิฟ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ on air อยู่ตอนนี้ที่ช่อง 3นำมา rerun ก็คือละครเรื่องทุ่งเสน่หาและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือผลงานของภณณวัสน์พระเอกดาวรุ่งสุดฮอตที่ช่องดันสุดๆ และก็มีผลงานมาให้เราได้รับชมเรื่อยๆ แต่ละเรื่องก็ประสบความสำเร็จ กระแสคู่จิ้นก็มีหลายคู่เลย ที่ประกบคู่กันและหลายคนชื่นชอบ คลิปต่อไปนะคะ อยากให้เราไปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหน ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลแล้วจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย